ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ การฝึกทหารนะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่หลายคนชื่นชอบสักเท่าไหร่เพราะว่าพูดถึงเรื่องของการฝึกเนี่ยแน่นอนต้องอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะยากลำบากไม่สะดวกสบายเลย
อืมครับ ครับ
อีกทั้งยังมีข้อบังคับเข้มงวดค่ะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆนะคะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายชาวฮังการีเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ค่ะพวกเขาชื่นชอบคือถ้ามีโอกาสนะคะอย่างในช่วงปิดเทอมหรืออะไรแบบนี้เขาจะสมัครเข้าไปเลยเพื่อที่จะได้ฝึกทหารค่ะ
อืม อืมครับแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังปิดภาคเรียนฤดูร้อนพอดีเลยนะครับเด็กหนุ่มๆเด็กผู้ชายเนี่ยก็เลยแห่กันไปสมัครเข้ารับการอบรมที่ค่ายทหารเนี่ยกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับว่าเขาฝึกกันยังไงบ้างเชิญครับ
อืม ค่ะ อือฮึ การพักผ่อนช่วงปิดเทอมของเด็กหนุ่มชาวฮังการีกลุ่มนี้ค่ะอาจจะสร้างความแปลกใจให้กับหลายคนนะคะเพราะแทนที่จะพักผ่อนนอนอยู่บ้านปกติพวกเขากลับเลือกใช้ชีวิตเยี่ยง ทหาร
Ez egy
ในค่ายฝึกทหารสำหรับเยาวชนค่ะก็
pályára irányító tábor.
ตั้งอยู่กลางกรุงบูดาเปสต์
Tehát ide olyan gyerekek jönnek, akik azért most azzal a gondolattal, hogy felnőtt korukba vagy,
ค่ะการฝึก นี้เขาใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มเลยเพื่อให้ซึมซับ
อืมครับ
felnőtt korukba
วิถีชีวิตของทหารให้ได้มากที่สุดค่ะ
vagy katonák, vagy rendőrök lesznek.
ครับสำหรับผู้ก่อตั้งค่ายที่คล้ายๆกับค่ายทหารนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับเป็นอดีตนายพลนะครับที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ยังถือว่า
อือหือ ค่ะ
มีความรักในอาชีพทหารนะครับก็เลยต้องการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยให้กับคนรุ่นรุ่นหลังนะครับโดยเขาตั้งใจจะเปิดคอร์สอบรมเนี่ยให้เป็นแรงกระตุ้นให้กับเยาวชนให้มีความสนใจอยากจะเป็นทหารในอนาคตนั่นเองนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็เห็นความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นของอาชีพนี้มากกว่าที่
อืม อืม
ไม่ได้รับการฝึกนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆที่เข้าอบรมได้ค่ะจะต้องมีอายุระหว่าง สิบ ปีถึง ยี่สิบสอง ปี โดยมีกฎด้วยค่ะว่าทุกคนเนี่ยต้องพร้อมที่จะฝึกในทุกสถานการณ์เลย โดยที่มีครูฝึกเนี่ยคอยคุมเข้มอยู่ ทุกคนนะคะต้องอยู่ในระเบียบวินัยค่ะ แล้วก็ต้องเชื่อฟัง
ครับ
รวมถึงเขาตเขาบอกว่าต้องขออนุญาตก่อนไม่ว่าจะทำอะไรทั้งสิ้น อย่างเช่นถ้าจะถามคำถามเนี่ยก็ต้องยกมือขออนุญาตก่อนด้วยค่ะ
อืมครับ
ใครที่ฝ่าฝืนคำสั่งนะคะหรือว่ามีภารกิจต่างๆแล้วปฏิบัติล่าช้าเนี่ยก็จะถูกทำโทษค่ะด้วยการวิดพื้น ยี่สิบ ครั้งเป็นอย่างน้อยค่ะ
อืมครับคุณอดัมโนวัคนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในครูฝึกเนี่ยบอกว่าเขาฝึกให้เด็กๆรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับรวมถึงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นมาก่อนเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการฝึกทหารเป็นเรื่องของความสามัคคีนั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยจะต้องกินนอนทำงานอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยเด็กๆจะต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้านะครับแล้วก็ฝึกทั้งวันเลยจนกระทั่งตะวันเนี่ยตกดินซึ่งหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ผ่านไปไม่กี่วันเนี่ยทุกคนก็เริ่มเคยชินแล้วก็ชอบด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าแล้วก็นอกจากฝึกระเบียบวินัยแล้วค่ะทหารรุ่นยรุ่นเยาว์กลุ่มนี้ค่ะก็ยังได้มีโอกาสจับอาวุธจริงๆด้วยอย่างเช่นปืนยาวค่ะเป็นปืนไรเฟิล
อืมครับ
เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่กองทัพฮังการีในปัจจุบันก็มีการใช้อยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าในการใช้จริงแบบนี้เรื่องของกระสุนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กระสุนจริงๆค่ะ เพื่อความปลอดภัย โดยนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่ในความดูแลของนายทหารสองนายแล้วก็มีตำรวจอีกหนึ่งนายด้วย จะได้ดูแลกันนะคะ จะได้ดูแลความปลอดภัยอย่างทั่วถึงค่ะ
อืม ครับผมตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่มีการฝึกอบรมนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยจะถูกสั่งให้อยู่ห่างไกลกับพวกเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายร่วมกับเพื่อนๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครูฝึกก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับพร้อมทั้งบอกว่าเด็กสมัยนี้มีสิ่งล่อตาล่อใจเนี่ยมากเกินไปจนไม่มีสมาธิแล้วก็ไม่มีระเบียบวินัยเท่าที่ควรการอยู่ห่างจากสิ่งเร้าเหล่านี้นะครับจะทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าสามารถหาความสนุกจากประสบการณ์อื่นๆได้เช่นกันครับ
อืม ค่ะ อืม อ่าทั้งนี้ค่ะใครอยากร่วมค่ายฝึกทหารแบบนี้จะต้องผ่านการตรวจร่างกายก่อนนะอันนี้สำคัญค่ะแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยจะต้องวิ่งเป็นระยะเป็นระยะเวลานะคะสิบนาทีต่อกันได้โดยไม่หยุดพักด้วยซึ่งทุกปีค่ะในช่วงซัมเมอร์แบบนี้ค่ะก็จะมีเด็กประมาณหกสิบคนเลยมาสมัครเข้าอบรมก็หนึ่งสัปดาห์นะคะเขาบอกว่าเสียค่าใช้จ่ายประมาณ
ครับ อืม ครับ
สี่พันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าถือว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับแล้วก็เด็กผู้ชายหลายคนนะคะที่ผ่านการฝึกไปบอกว่าอยากจะโตขึ้นมาเป็นทหารจริงๆจากการฝึกนี้แหละค่ะ
อืมครับ ครับผมพูดถึงการฝึกแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงด้วยแต่ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยนิดหนึ่งตรงที่ว่าทำไมต้องใช้ปืนจริงๆมาฝึกนะครับเด็กสมัยนี้บางทีก็เจอสิ่งพวกนี้แล้วเหมือนเหมือนกับเคยชินนะฮะไม่กลัวปืนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะแต่อย่างน้อยก็เป็นค่ายที่เน้นความสามัคคีแล้วก็เด็กๆจะได้เปิดโลกทัศน์มากขึ้นแล้วก็ได้เพื่อนมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับผม
ช่วงนี้พักอีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสีสันค่ะ